สวัสดีค่ะ ก็อันนี้นะคะมาพบกับเตยอีกแล้ว <laughs> โอเค อันนี้เตยจะมาแกะเจ้าฟิวชั่นรสวานิลานะคะ นี่เลย อันนี้ก็ 1 กล่องมี 15 ซองนะคะ ก็คอร์สเนี่ยก็ทานได้ประมาณ 7 วัน หรือว่าจะทานเป็น 5 วันก็ได้ 10 ซองนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ มีรสวานิลานะคะ หอมหวานรสนมมากๆ ก็นำไปปั่นกับพวกสตรอเบอรี่หรือพวกตระกูลเบอร์รี่คือรสชาติดีมากๆนะคะ ก็แกะมาเป็นแบบนี้เลย packaging นะคะ ดูดีมากๆ นี่เลย 15 ซองของเราทะแดน นี่นะคะ อัดแน่นเต็มกล่องเต็มซองแบบนี้เลย 1 กล่อง 1 ซอง 140 แคลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สารอาหารครบ 5 หมู่กินแล้วบอกเลยนะคะ ผิวใส ผิวสวย ผิวเนียนมากๆ แล้วหน้าเราอ่ะจะฉ่ำวาวแบบสาวโคเรียมากๆ จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เตยก็จะมาเข้า Challenge FMD กันนะคะ ก็ 3 รสเนาะวานิลา ชาเขียว ช็อกโกแลตนะคะ โอเค ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามเตยทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Line IG Facebook นะคะ เพจ ในเฟซเนาะหรือว่าช่องทางของ IG เป็น IG ส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือว่า IG ของ เตย BHIP Thailand นะคะ เป็นเพจก็ BHIP by เตยเนาะแล้วก็มีหลายๆช่องทางเลย YouTube ก็BHIP by เตยเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ search Google เจอเลยนะคะ BHIP by เตยหรือว่าเตย BHIP Thailand เนาะจะเจอเตยทุกๆโซเชียลแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มแน่นอนนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากแม่ค้าตัวเล็กๆ ตาดำๆคนนี้ด้วยนะคะ หัวทองๆนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เตยไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูchallenge กันนะคะ เราจะมาดู before after กัน รอบนี้จริงจังเอาจริงนะคะ บอกเลยไหนๆก็ work from home แล้วนะคะ บ๊ายบาย เตยไปก่อนแล้วนะ